วันนี้วันจันทร์มาทำงานอยากหาอะไรสนุกสนุกทำไหม
นี่ทำอะไรดีวะแนน
ทำงานเนี่ยแหละแต่ทำงานแบบสนุกแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหาตัวช่วยกันอ้วนอ้วนเอ้ยคุยกับใครอะ
คุยงาน
งานกับใคร
คุยงานคุยงานคุยงานไก่ไก่
เวลานี้มึงไม่เคยคุยงาน
เอ้ย
คุยงานไก่
ไม่มี
นี่ไอ้ใกล้อยู่ในห้องนี่
คุยงาน เออคุยงานเนี่ยบอกมันเตรียมของมีอะไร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 
มึงเบื่อปะ
เบื่อ
เดี๋ยวกูพามึงไปเที่ยวปะ
ไปเที่ยวไหน
ไปปะล่ะ
ไป
เดี๋ยวเราต้องหาคนเพิ่มก่อนการไปเที่ยวมันจะไปคนเดียวไม่ได้น้องสาว
อะไร
เบื่อไหม
อีกแล้ว
วันนี้พี่ทำคลิปที่คนขอร้องกันมาเยอะมากเป็ดฟ้า เป็นแฟนกันหนึ่งวันแต่พี่บอกก่อนว่าพี่หึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อคอนเทนต์อ่ะพี่ก็ให้มาได้ทุกคนร้องขอจะไม่ทำตามคือมันก็ไม่ได้ปกติเราเป็นช่องที่แบบตามใจคนดูอยู่แล้วคนดูอยากดูอะไรคือคอมเมนต์มาฟ้าอยากไปไหนดีวะพี่ตามใจฟ้าเลยอะ
อุ้ยนี่ไงครั้งที่แล้วที่เราจะไปทำกันในเมือง
ไปดีมือกูว่าพี่เป็ดตายแล้ว ไปถามก่อนว่าเขาไปเปล่า แต่พี่หึงนะพี่บอกก่อ้น
โอ โอ้อย่าผึ่งนะวันนี้ขออันนึง
พี่เป็ด Oh my god คุณกำลังเบื่ออยู่ใช่หรือเปล่า
พี่ว่างถ่ายคลิปวันนี้พี่จะถ่ายกง
ใช่ ไม่เป็นไร
วันนี้พี่ถ่าย TikTok
TikTok ไม่เป็นไร
พี่ไม่มีคิวถ่ายคลิปแนนแล้วพี่ทำปกกับเบฟอยู่
หนูมี ไม่ได้เดี๋ยวพี่เว็บทำเองจะเสร็จแล้วนั้นวันนี้หนูมาทำคลิปตามที่ทุกคนร้องขอ
พี่ทำปกกับเบฟอยู่ ใครทุกคนนี่คือใคร
น้องๆคอมเมนต์
จริงใช่ไหมไม่ได้เอามาอ้างใช่ไหม
มีจริง
ขอหลักฐานด้วย
เยอะแยะ
นี่คืออะไร
ช่วยไปขึ้นได้เลยตัดต่อ เป็ดฟ้าเป็นแฟนกันหนึ่งวันแน่ ไม่เขินเสียงออกเขินเสียงออก
เอ้ยลุกเลยเหรอ
ไหนทำอะไรทำอะไร
ฮะ
เอ้ยลุกเลยเหรอมีแรงเลยเหรอ
นี่ไง น้องฟ้าอยากไปไหนเร็ว
ไปดิเวอร์พี่ชาย
เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป
ไป
เรายังไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไปสวนสนุก
พี่กำลังพี่ขอคุยกับฟ้าก่อน
อ่ะ
ไปที่อื่นได้ไหมไม่เอา
โอ้โหเสียงคนละเสียงกันเลยแม่ง
เฮ้ยมึง ไอ้ฟ้านั่งข้างบนด
อ๋อี นั่ง
ไม่
นั่งด้วยกันต้องดีทำไมต้องดีเบอร์
เป็นไร อะ แบบครั้งที่แล้วเราก็คุยกันแล้วไงพี่เป็ด
วันนี้ไฟดับเลย
เออวันนี้ไฟดับอ่ะเราก็คุยกันแล้ว
ดีเบอร์ไว้
อ๋อแล้วพี่เป็ดบอกว่าจะพาไป
ใช่
ที่อื่นไม่ได้เหรอ
พี่เป็ดบอกว่าไปเลยแบบว่าเอ้ยฟ้าไปพี่ไปด้วย
ใช่จำได้อยู่
ที่อื่นไม่ได้เหรอพี่ก็ชอบเล่นสวนสนุกไม่ค่อย
คนมันเยอะเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ค่อยชอบพวกไอ้เครื่องเล่นน่ากลัว
เครื่องเล่น
เอ้ยพี่เป็ดทำได้อยู่แล้วไปเดี๋ยวฟ้าออกไปรอก่อนเดี๋ยวพี่
พี่เป็ด
เอา
เรียก
ไปไหน
ให้ฟ้าออกไปรอกันเลย ใช่ไหมล่ะ
เอาวะน่ะเมื่อกี้หน้ามันเจือนเลย
เพื่อผู้หญิงอะพี่เป็ดไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
ว่าขนาดเร็ววันนี้
ผมทำมากกว่านี้ก็มี
อุ้ย จริง
มึงคะแนนในเวอร์ชันบางแสนเหรอ
ใช่
จะจัดให้แบบจัด <laughs> น้องน้องนั่งข้างพี่เป็ดหน่อยน้อง
ไม่ เนี่ยเอาไปพูดคนเขาเข้าใจผิดหมด
ก็เรื่องจริงอ่ะ <laughs> คือพี่สงสัยเว้ยผู้หญิงเขาชอบแบบเที่ยวสวนสนุกเหรอวะ
ใช่
ทำไมวะ
มันสดใสพี่
ใช่มันมีแต่อะไรแบบน่ารักน่ารักแบบตุ๊กตา
พี่เข้าใจว่าแบบ ถ้าดรีมเวิลด์มันเป็นแบบเทพนิยาย
แสดงว่าพี่ก็ต้องแอคคือต่อให้เรากลัวเราก็ต้องบอกว่าไม่กลัว
เดี๋ยวพี่เป็ดถ้าพี่เป็ดอันไหนพี่เป็ดกลัวพี่เป็ดสะกิดหนูเดี๋ยวหนูลากออกเลย
พี่ไหวแบบโอ้ เปลี่ยน
เห็นไหมไม่มีอะไรยากหรอกโอเค
ได้ช่วยพี่นะ ไปเว้ย นี่เบอร์
แต่ไอ้อ้วนมันบอกว่ามันไปด้วยนะ
ไปทำไม
เอ้าคนนั้นจะไปด้วยเหรอ
ไปทำไมอ่ะ
โอ้ไปด้วยเผื่อแบบเป็นอะไรขึ้นมาทำไงอ่ะ
สวนสนุกมันต้องไปหลายๆคน
ใช่ถึงจะสนุก
นี่
เรียกใคร
ไปเดทไม่ใช่เหรอ
เอ้าน้องมันอยากไปด้วยอะไม่ได้
แล้วมึงไปทำไมเป็นก้างขวางคอเยอะแยะ
เดี๋ยวหนูไปดูแลเอาความปลอดภัยไง
ไม่ใช่พวกมึงอยากเล่นเองใช่ไหม
ไม่มี
ไม่พี่เป็ดลองคิด
ยอด ศพพี่
สมมุติว่ามันมีเครื่องเล่นที่แบบว่าจะต้องนั่ง4 คนไอ้ฟ้ายังไงต้องขอนั่งไงแนนอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็บอกเอ้ยนี่ผมอยากนั่งไงแนน
อ๋
แล้วเดี๋ยวถ้า
คิดมาแล้ว
อ ไปเลยเลิกงานไป
หลอกง่ายเหมือนกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง
จิมบราว
Dream World แล้วเสียงอาจจะดังนิดนึง
ได้ครับ
ฮะ
ทำใจแล้วตอนนี้
เราเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาจะแสดงอิทธิฤทธิ์
หน้าดูแบบโลกมากเลยตอนนี้แบบนี่กูจะโดนอะไรบ้างวะพี่เป็ด
น่ากลัวไหมครับพี่
ไม่ค่ะเล่นทอร์นาโดมา ทอร์นาโดไม่น่ากลัวใช่ไหมคะโอ้ยแม่กลัวไปได้
ต้องเล่น ม้าหมุนม้าหมุนอยู่ไหนไปม้าหมุนปะ
โอ้ยพี่ไปถ่ายรูปก่อน
31แล้วให้กูไปถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปหน่อยฟ้ามาเร็วถ่ายรูปให้น้องฟ้าหน่อย
อ๋อถ่ายรูปคู่เหรอ
ใช่
โทรศัพท์ไปไหนโทรศัพท์ไปไหน
1 2 3แค่ถ่ายปก
ไม่แฟนเขาเยอะ
โอ้ยธรรมดานี่คุณอนันต์นะตัวตึงธัญญานะครับผมทุกคน
ขอบคุณครับตั้งใจเรียนนะครับ
บอกน้องโตไปอย่าเป็นเหมือนพี่เป็ดนะ
น้องฟ้าไปไหนครับนี่เดี๋ยวฟ้าร้อนน้องแมว
มันไม่เข้าอ่ะ
หมวกไม่เข้าหัว
เฮ้ยอยากได้มั้งพี่ผมร้อนเนี่ยดูเหงื่อดิ
มึง
ถึงเวลาที่พี่ต้องมาตามหา
พี่เป็ดหนูเอาด้วยอันนึงหนูเอาด้วย
เดี๋ยวไป ไม่ต้อง
เอาพัดนี่ค่ะเก็บตังค์ที่คนนี้
ไม่ใจไม่เอาเปลืองมันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะเป็นราชาโจรสลัด
เอา
กีดาเม คือกาเดไม่เอาแน่เปลืองพัดมันติงตองฟ้าพัดป่ะ ฟ้าเอาแว่นป่ะ
พี่เป็ดว่าไหนเข้ากับน้อง เย็นไหม
จ่ายก่อนเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้ด้วยค่ะ2 อัน
ไม่ต้อง
ถ่ายรูปหน่อยพี่คะถ่ายรูปคนนี้หน่อย
เอาจริงเหรอ
พรีเวดดิ้งครับ
เฮโยด้วย
ทำสลาเฮโยด้วยใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
ทำสลาฮิโยทำสลาฮิโย ทำสลาฮิโยนะ
ผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ครับ
ทำสลาเฮโยด้วย
เฮ้ย
เกินไปอะ
เฮ้ย
เป็นไรอะ
เขินนะเขิน
อยากได้บ้างอ่ะ
ไม่
โอเคค่ะทุกคนระหว่างนี้นะคะเราก็จะให้พี่เป็ดกับฟ้าเนี่ยไปเล่นปั่นเลยนะ
เหลือเป็ด
ปันเป็ด
ปั่นเป็ดแบบชิวๆก่อนเดี๋ยวเราจะหลอกให้พี่เป็ดตายใจเพราะว่าแบบมาเล่นแบบของเล่นง่า
ชิวๆก็ไม่ได้น่ากลัวนี่หว่าดิมเวอร์
ยๆแล้วเดี๋ยวหลังๆเจอแน่
ผมคิดออกแล้วเราจะเล่นหนูก่อนเบาๆเซิร์ฟก่อนข้างหลัง
อ่าฮะอ๋อ แต่ว่าหนูอยากรู้นะพี่เป็ดอะเวลาเขาอยู่กับหญิงอะเขาแอควะ
ถ้าสมมติว่าเขากลัวมากๆอ่ะ
เขาจะมีนิดนึงเขาจะแบบพี่ไม่กลัวเหรอโอเค
ใช่เหรอ
สนุกดีแต่พอหญิงไป
ใช่เหรอเดี๋ยวมารอดูค่ะทุกคนว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ในที่สุดพวกก้างขวางคอก็หลุดไปจากวงโคจรชีวิตผมแล้วครับตอนนี้เรากำลังแบบใช้ชีวิตอยู่และแล้วมันก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยครับนั่นคือแบบตอนนี้เรากำลังนั่งแบบฟันเป็ดชิวๆสบายๆไม่ก็แบบได้มานี่กันไงก็คือเห็นน้องๆขอมาไงพี่ก็แบบเล่นให้น้องๆปล่อยไว้เงี้ยแหละกลางน้ำเลยอยู่เนี่ยแหละ4
พี่ชายพูดเหมือนคนเจ้าเล่ห์อ่ะ
ชั่วโมง
ระหว่างเรารอพี่เป็ดปั่นนะครับผมทุกคนเราก็จะมาเทสให้ก่อน
อันนี้ไม่น่ากลัวมากมั้ง
นี่สบายๆนี่ เล็กๆเออ
อันนี้บอกก่อนเลยนะว่าเป็นครั้งแรกนะที่พี่มาเที่ยวดรีมเวิลด์เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยครั้งแรกเลยแล้วก็ปกติเนี่ยพี่ อันนี้เรื่องจริงฟังก่อนเรื่องจริงเคยไปสวนสนุกแต่ว่าเครื่องเล่นน่ะเล่นน้อยมากเรือเป็ดเนี่ยก็เคยพายแหละ ไม่เด็กๆไงเคยไปเที่ยวสวนสนุกครั้งเดียวในชีวิตที่แบบไปเล่นนะตอนประมาณป.6 ทัศนศึกษากับโรงเรียนไปสวนสยาม
ไม่ค่อยเชื่ออะไร
จริงๆเป็นคนไม่ชอบเครื่องเล่นไงอันนี้ถ้าไม่ใช่น้องฟ้านี่พี่ไม่มานะคือน้องๆคอมเมนต์มาไงเฮ้ยอยากเห็นแบบพี่เป็ดแบบเด็กกับพี่ฟ้าก็ มันก็ต้องทำให้น้องๆมาวาน้องๆขอมาใช่ไหมครับทุกคนจัดให้แจ่มๆมานะครับ
ไอ้แดน แล้วบอกไม่กินไง ไหนมึงบอกไหวเมื่อกี้ทำไม
มันไม่ทันตั้งตัว
จากการเทปของเบสกับแนนนะฮะสบายๆครับแต่ถ้าเกิดอันนี้พี่เป็ดเล่นไม่ได้หลังๆนี่ก็แย่หมดเลยนะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เจอครับเจอครั บครับผมเดี๋ยวไปที่ต่อไปต่อเลยครับ
นี่เลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้เมื่อกี้หนูกับพี่เบฟไป
อันนี้ครับพี่
test มาแล้วได้ยินเสียงคุกกี้หรือเปล่า
ไม่เอามันคืออะไร
ไม่อันนี้เป็น
อันนี้เป็นซอฟ
ของเด็กๆเล่นกันของ
ใช่
กูได้ใช่
เด็กดูนู่นเด็ก
ไหนมึงบอกมึงช่วยกู
หนูช่วยหนูไป
ไหนบอกมึงช่วย
test มาแล้วอันนี้ไม่น่ากลัว
มึงไปแอบเล่นไหนบอกช่วยกูไม่มันในหัวพี่ไม่ได้แบบ
ช่
ขึ้นม้าหมุนแบบเดทแบบน่ารักน่ารักชิวๆไม่ใช่หรอ
วย อ๋อ นี่มันก็ชิวๆอันนี้มันไปเหมือนรถคุณปู่อ่ะ
แล้วไหนบ้านผีสิงอะที่แบบตกใจแล้วโอ้
บ้านผีสิงอยู่ข้างในรอก่อน
ไปเลย
รอก่อนมันต้องค่อยๆเล่น
อันนี้มันเสียวมัน
ไม่เสียวอันเนี้ย
อันนี้คือเล่นปุ๊บสาวชอบ
อย่ากรีดออกมาก็พอเดี๋ยวแบบกลัวเกินจนกรีดออกมาแล้วทำแบบฟ้ากลัวเปล่ากอดพี่ได้นะอย่างนี้ก็ใจปะทุกคนดูหน้าพี่ชายของเรานะคะพี่เป็ดสู้ๆนะ
โอเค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  โอเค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 
เฮ้ยยิ้มใหญ่เลยดู เขาบอกอย่างนี้
ให้กำลังใจ
บอกว่าพี่เนี่ยที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
พี่เดี๋ยวพี่นั่งที่แรกเลยใช่
วันนี้ฟ้าดูแลพี่เป็ด
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไม่พี่ดูแลพี่ไม่กลัวอยู่แล้วมันอันนี้มันเครื่องเล่นเด็กครับทุกคน
ดู
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ขาสั่น
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวฟ้าจับพี่ได้นะถ้ากลัวจับไหล่พี่ได้
ได้พี่จ๊ะ
เดี๋ยวเราจะมาดู react หน้าพี่เป็ดกับเครื่องเล่นแรกของเขาในชีวิตกันนะผมทุกคน
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเลยอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเรา
อย่างเงี้ย เขาไม่เอาหัวกูไปฮะ
เขาว่าเขามีสองรอบเดี๋ยวเรายิ้มก่อนรอบแรก
ไม่เขาจะไม่เอาหัวกูไปใช่ไหมมึงตอบกู
ไม่มี
ไป ซ้อมก่อนซ้อมกรีดก่อน
เฮ้ยเสียวหัว
ดูหน้าพี่เป็ดดูหน้าพี่เป็ด
หลับตาปีอ่ะ
นี่แค่
คือไม่มองอะไรแล้วอ่ะ
นี่แค่เครื่องเล่นแรกอะ
เป็นไงแค่นี้เอง
สนุกสนุกสนุกมากกว่า
ไหวไหมพี่ชาย
เฮ้ยสนุกสนุก
สนุกปะ
สนุกสนุกสนุก
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ยวิลืมตาแบบเห็นทุกอย่างเลย
แค่เบเบ้
เห็นหมด
ไม่จริงไม่จริง
ทำไมตาแดงอ่ะ
ไม่จริง
เมื่อกี้ร้องแม่อะร้องหาแม่อะ
เป็น acting
ใช่เอ้ย
ใช่
เป็นไรพี่เป็นไร
ไม่หิวข้าวเฉย
จริงๆแล้ว อันนี้คือจิ๊บจิ๊บอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในต่อเลย
ไปต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลยไป
นี่ไงเห็นไหมเราก็ต้องแบบไปเล่นเครื่องเล่นแบบเสียวบ้างไม่เสียวบ้างสลับกันน่ากลัวไหมอันเมื่อกี้น่ากลัวปะ
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวใช่ปะเออ
แต่กู เห็นมึงกอดแขนแน่นเลยนะเมื่อกี้
เออ
ไม่ได้กลัว
เอ้ยเนาะ
อ๋อจะถ่ายดีจะถ่ายดีปกติครับ
เมื่อกี้เลยนะ
ดูนี่ทุกคนดูเห็นป่ะยักษ์หายใจยักษ์หายใจเอ้า
อยากให้ เขาตื่นเต้นใหญ่เลย
มึงมาทำไม
ฮะ อ๋อมาเช็คความเรียบร้อย
มึงมาทำไม
เผื่อแบบ
หนูมาช่วยดู
ใช่เผื่อแบบพี่ชายล้ม
ไม่ใช่
จะได้ safe เดี๋ยวผมไปดูนู้นก็ได้
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก็ได้
อุ้ยตีนยักษ์
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูบ้านยักษ์ที่แบบใครมาก็ต้องเล่นเอ้ยหนูก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้า มาด้วยกันเหรอครับเนี่ย
เอ้าเจออนันต์เป็ด
เขามากับใครอ่ะ
เฮ้ยเขามากับใครอ่ะ
น้องเหยียบไปหน่อยครับน้องเหยียบไปหน่อย โอ้แปลกๆแล้วแนน
พี่เป็ดเล่นสไลเดอร์ทุกคน
กี่เทปะ เมื่อกี้เทปะเอาอีกเหรอ
อีกรอบ
โอ้โหเขาเล่นสไลเดอร์โชว์
น่ารักมาก พี่เป็ดอยากกินสายไหม
เงินเดือนออกแล้วนี่
อุ้ยอยากกินด้วยอยาก
ฟ้าสายไหมเหรอครับแม่ค้าครับสายไหมเท่าไหร่ครับ7 อันเลยครับ
อุ้ย7 อันเลยเหรอ
140 บาท
พี่เบสผมหิว
ฟ้ารับสิเขาให้นะก็รับ
เอ้ยอะไร
ฟ้าให้พี่ใช่ปะพี่เกรงใจจังแต่พี่จะรับไว้
มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือป่ะ
ได้
เอ้าของฟ้าไปไหนหมดอ่ะ
ก็ช่วยถือช่วยน้องถือ
ให้น้องถือ
แย่งน้องกินหน่อยฟ้าอยากได้ตุ๊กตาครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ฟ้าเดี๋ยวพี่การเองพี่ชำนาญ
หนีมาอีกลูกนึงเอาขาหนีมาอีกลูกนึง
ยังเฟี้ยวอ่ะ
ขอเพิ่มพลังก่อน
เอาพึ่งลงเด้อ
หนูกะว่าจะป้อนซะหน่อย
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
อะไรนะป้อน
มึงคนตะกา
เลยนะพูด
มาค่ะคนต่อไปพี่ชายสุดที่รัก น้องฟ้ากำลังใจพี่เป็ดมาพี่เป็ดสู้สู้ สู้เขาพี่ชาย
ไปแล้วนะลุยเลยพาไปลงนะคะพาไปลง
กี่ลูกก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะใช้สอง เอาอุ้มขึ้นมาเลยมีเรื่องจะบอกอย่างนึง มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นจริงๆจริง มันไม่ขึ้นจริงๆ เดี๋ยวยืมในนั้นเดี๋ยวเห็นในบอก
หนักไปเปล่าโคตรคอนเทนต์อะ
ที่กินมันไม่ขึ้นค่ะพร้อมนะคะไปเลย โอ้ยถึงไหม10 ลูกไม่ถึงไม่ให้ขึ้นนะ ไหน ไหน เอาใหม่เอาใหม่โอเค รางวัลการมีเบอร์พิเศษหรือเปล่า
พี่ชายเราก็ยังคงเป็นโนหนึ่งเหมือนเดิมนะทุกคน
แต่ว่าเกือบไม่ขึ้น
นี่เรามีนี้ด้วย
มีน้องเหรอ
อันนี้พี่
อันนี้พี่
อันนี้ฟ้า
ขึ้นไม่ได้นะ
เอาไปหมดเลย
เหมือนพี่เป็ดเลยอันนี้
อะไรนะ
เหมือนพี่เป็ดเมื่อกี้นี้เลยอะที่ขึ้นไม่ได้อะ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำนะครับผม
ไอวิวฉี่อยู่ค่ะทุกคน
เออ
ว้าว กระปิดแบบกระปิด
เฮ้ยมึงหยามพี่กูละพี่กูมันไม่ได้เล็กขนาดนั้นเฮียก็แค่ไส้กรอกเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปน้องชาย
โอเคค่ะทุกคนต่อไปบ้านหิมะแบบดับร้อนหน่อย
พี่ไปสองคน
ไป
มึงไปด้วยเหรอ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไป เร็วเร็วเร็วไป
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
เฮ้ยใส่สีเดียวกันเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เป็นสีเดียวผมเลย
สีเดียวกับหนูเลย
เออ
สีเดียวกันเลยเดียวกันเลยเองเป็นทีม
ไหนมึงบอกว่ามานี่กูไหนบอกว่างั้นแน่
เขาหยิบให้เขาหยิบให้
ตอนนี้เรามาที่เมืองหิมะครับผมทุกคนนี่ตอนที่อยู่อเมริกานี่ก็ feel นี้แหละ feel นอกแล้วมาทำไม ออกไปพี่
มาเป็นเพื่อน
พี่อันนี้สองคนแยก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 มาหนาววะอยู่ใกล้ๆพี่ไว้เขาไม่เขาแม่พี่สอนมาบอกว่าแบบอยู่ใกล้ๆกันอ่ะแล้วมันจะอุ่น หนาวอ่ะ
ว่าตอนเนี้ยมันรู้กูรู้สึกว่ามัน แบบว่า มันที่มีโนโต้กันไปแล้วว่าเราต้องโจมตีแล้ว
You are my everything.
เอ้า ร้อนก็ไม่บอก
ฟ้ามาร้อนครับฟ้าบ่นว่าร้อนไงพี่เลยทำให้อุ่นให้เป็นไง
เฮ้ยทำไม
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมเป็นคนดีผมเป็นคนดีผมเป็นคนดี
หนูไม่ได้ท
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หนีพวกไอแนนครับหนีพวกไอแนนไปเล่นกันสองคน จะเล่นนี่สไลเดอร์ เฮ้ยฟ้าพี่อยากนั่งแบบนี้มั่งอ่ะ นั่งด้วยกันได้ โอ้ โอ้ เฮ้ยสนุกว่ะเมื่อกี้พี่สไลด์ลงพี่เหมือนตดแตกเลย ไปเร็ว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 ไม่มึงไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวพี่เป็ดไปด้วยนี่ไงพี่เป็ดนั่งกับน้องฟ้า
ไป เดี๋ยวครั้งนี้เราจะนั่งด้วยกันครับเพราะว่าไอเนมันขอไม่จริงๆอ่ะพี่ไม่ค่อยอยากหรอก ทำไมไปเอามาผมได้นั่งกับไอวิว
ใช่ทุกคน
แต่ว่าอะไรวะคืออะไรวะ
อ๋อ เมื่อกี้นี้ ไอวิวมันบอกว่าอยากนั่งกับพี่เป็ด
หรอ
ใช่
โอเคโอเค
โอ้
ผมโดนหลอกครับ
สนุกอะนั่งก่อน
ไม่หนุกแล้วเปลี่ยนที่แล้ว ไอแนนแล้วนี่มึงหลอกมาเล่นอะไรวะ
ไม่ได้หลอกอันนี้
รถไฟเหาะ
อันนี้ไม่น่ากลัวเลย
รถไฟเหาะ
Super Splash
Super Splash แบบว่า
เป็นเหมือนล่องแก่งล่องแก่ง
ล่องแก่งแล้วลงมา
ช้า
ช้า
เปียกปะเนี่ย
ไม่เปียกไม่เปียก
ฟ้านี่ฟ้าไม่ต้องกลัวนะ ไอ พี่ไปหัดดูมาแล้วมันเป็นแค่เครื่องแบบง่ายๆแบบลงเงียบปุกแบบสั้นๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ปลอบใจเอง ไปถามพนักงานมาเขาบอกว่าแบบเปียกนิดเดียวเดี๋ยวพี่จะบังฟ้าให้ไม่ให้เปียก
แล้วผมอ่ะ
มึงมาด้วยเหรอวะเนี่ย
ก็แนนบอกให้ผมมาด้วย
มันมาทำไมวะ
อ้าวพามันมาด้วย
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวผมนั่งข้างหลังกัน3คนพี่นั่งกัน2คน
ใช่ เจ๊
ไหวไหมครับ
ตอนนี้มีปัญหาแล้วครับทุกคน
การเกิดครับไอแนนปวดขี้แต่ไม่เป็นไรไหว
ขนลุกอ่ะ
อย่าปล่อยในน้ำแล้วกันพร้อมยังครับถึงคิวเราแล้วครับเดี๋ยวพี่ปกป้องฟ้าเองไม่ต้องห่วง ฟ้ามา
เฮ้ยนั่งด้วยดินั่งด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เป็ดเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยพี่เหยียบหน่อย
โอ้ยปวดขี้อ่ะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะไอแนน
ปวดขี้มากทำไงดี ปวดขี้
โอ้
มึงอย่าปล่อยตอนนี้นะ
เชี่ยคนสูง
ปวดเยี่ยวแล้ว
โอ้โอ้ แนน ไหนบอกเปียกนิดเดียว ไปถามพนักงานมาเขาบอกว่าแบบเปียกนิดเดียว
เวลาทุกคนเขาเล่นเสร็จอะพี่เป็ดเขาต้องไปยืนบนสะพานนี้พี่
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนเราแบบปลดล็อก achievement เนี่ยที่จริงมันยังเล่นไม่เสร็จนะ ที่จริงเล่นไม่เสร็จนะ
คืออันนี้ยังเล่นไม่เสร็จอ่ะแนน
ใช่
ใช่เพราะว่าอันนี้เหมือนกับพอเล่นเสร็จแล้วต้องชมวิวก่อนแต่เดี๋ยวหนูฝากพี่เบฟไว้เดี๋ยวเขามีถ่ายรูปตรงนี้ฝากพี่เบฟไว้หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ อ๋อไปขี้เหรอแนนไปขี้ ในเบฟพี่จะถ่ายรูปพาพี่ถ่ายรูปหน่อย
อ๋อนี่เดี๋ยวยืนตรงนี้
แล้วไหนกล้องอ่ะ
กล้องอ่ะพี่เป็ดเห็นตรงเรือป่ะมันจะติดมากับหน้าเรือ
อ๋อฟ้าถ่ายรูปคู่กันป่ะ ถ่ายรูปคู่กัน
ยืนตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลย
อ๋อนี่คนรอถ่ายเต็มเลย
เออเห็นไหมเห็นเขารอถ่ายเต็มเลยเดี๋ยวพอมาแต่ปั๊บพี่ชู2 นิ้วเลยนะ
หรือนั่งแบบน้องๆนั่งกับเด็กๆไหมอย่างนี้ไหม
ฮะ ก็ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่
ไม่ได้เหรอ
พี่ยืนผมลองยืนด้วยผมไม่ยืนด้วยเดี๋ยวให้ผมยืนด้วย
ไม่ต้อง
อ๋อโอเค
ดูงานดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวพี่แจ่มโบนัสแจ่ม
ได้เลยพี่ชายกูรอพี่เป็ดเดี๋ยวกูว่าโบนัสเดือน6เนี่ยกูน่าจะอดไม่ได้แล้วล่ะ
เรากำลังรอถ่ายรูปครับผมดูน
ถ่ายรูปวิว
เห็นไอ้เบสบอกว่ารอถ่ายรูปไหนวะยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่คือพี่เป็ดนะ มาแล้วครับ ได้รูปแล้ว
ได้ยังได้แล้วพากูไปเอารูปดิ
อ๋อเดี๋ยวออกไปก่อน
ไปยิ้มมาไปยิ้มมา
ได้รูปเดี๋ยวพาไปเอา
ไหนรูปกู
รอก่อนมันหลายคนพี่ไม่เห็นเรายืนกัน10 กว่าคนน่ะใช่พี่ต้องรอก่อนนี่เขากำลังปริ้นไปเดินไปคุยไปแล้วเดี๋ยวมีใส่จานเลย
ใช่เหรอถามน้องนี่หน่อยดีกว่าน้องชาย
ครับพี่
อันนี้คือที่เขายืนตรงนี้กันเขาถ่ายรูปกันเหรอ
ใช่พี่
อ๋อยืนถ่ายรูปเหรอ
ครับ
ยืนถ่ายรูปเลยเหรอ
ใช่พี่
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
เห็นไหมเขาบอกแล้วมันเป็นจุดถ่ายรูป
ไอ้น้องชายพี่ถามอะไรกันดิไอ้ที่เขายืนกันเนี่ยเขายืนถ่ายรูปกันเหรอ
เขายืนรับน้ำ
ไม่ถ่ายรูป
ไม่พี่ไม่ถ่ายรูปเหรอ
เออไม่มีถ่ายรูป
ไม่มีเลย
โอเค เขาบอกว่ายืนรับน้ำไม่มีถ่ายรูป
เขาเป็นเจนเก่าจริงอันใหม่มันมีแล้ว พี่เชื่อผมนี่
โดนแม่งหลอกนั่งตักพี่เลย
คู่รักมาถ่ายรูป
อ๋อได้ครับ
อะไรนะ
ดี
อ๋อได้ครับได้
มา
เลือกอยู่เลือกแบบเด็กน้อยอ่ะ
ไป
เฮ้ย
เพื่อนไหนด้วยดิ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยพี่ถ่ายด้วย เฮ้ยไม่เห็นผมอ่ะ
โอเค
โอเคเชี่ยอะไร
น่ารักสุด
300 บาทกู
น่ารัก
เขาต้องยิ่งถ่ายเยอะๆยิ่งจะคุ้ม
ใช่ถูกต้อง
น่ารักโอ้ family
เอาแกมาตัดนิดเดียว3รูป
เฮ้ยเก็บไว้โห
เก็บไว้
รูปประวัติศาสตร์เลยนะ
อุ้ยเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย ไม่ดี
นี่ไง รูป
โอ้ขอบคุณครับเท่าไหร่ครับอันนี้
200ค่ะ
สแกนได้ไหมครับ
ได้
โอ้ไวนะทีเงี้ยยืนหิวน้ำตรงนั้นไม่ซื้อ
ฟ้าจานเราจานคู่นี่ฮะ
โอ้ จานคือข้าว
ที่เขาบอกต่อไปนี้คือจานของกู เฮ้ยต่อไปนี้ผมจะกินข้าวอย่างมีความสุขเลยครับ
อ๋อใช้จานนี้กินข้าวเลยเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยกูอยู่มา3 ปียังไม่มีจานมีกับกูเลยเหี้ย
อยู่มาตั้งนานนี้ไม่เคยมาดรีมเวิลด์เลย
ไอ้ฟ้ามาอยู่แป๊บเดียวขอไปเร็วได้เลยง่ายจังวะใจเกเรนะเรา
และตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วตอนนั้นเราสัญญากันว่าถ้าพี่ไปเล่นสวนสนุกตอนนั้นคือจะไปดูหนังกัน Guardian of the Galaxy ถึงเวลาแล้วมันถึงเวลาแล้วฟ้านี่เป็นไงดูชอบตุ๊กตาใหญ่เลยมีชื่อยัง
ไอ้ต่ายไง
ไอ้ต่ายดูแลดีๆนะ
น้องต่าย
ดูแลนี่ นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู Guardian กัน
ดูหนังเหรอ
ใช่
ใช่ไหมจะไปดูหนังเรื่องไอ้นี่ปะการเดียนปะ
ใช่ การเดียนพี่
การเดียนกาแล็กซี่ภาค3
พี่ยังไม่ได้ดูเลย
ไปด้วยเหรอ
เอ้ยไม่ดูการเดียน
เฮ้ยการเดียน
กู ดูเซียนหลัง
ออกรถเลย
กูไม่ดูการเดียน
ดู ไม่ก็เลิกงานแล้วใช่ไหมล่ะ
เลิกแล้ว
ก็เลยไปด้วยกันใช่
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนี่แหละ
ไปเรื่องอะไรหนูก็ดู
ป๊อปคอร์นถังใหญ่
แล้วใครจ่าย
ที่ไง
พี่เป็นไง
นานๆจะได้อยู่ด้วยกันเยอะๆใช่ไม่ค่อยมีโอกาสอย่างนี้เลย
ไม่ได้ดูหนังลงนานแล้ว
พี่เดี๋ยวออกรถเลย
เว้ยดูตรงนี้ก็ได้นะ
ฟิวเจอร์ก็มีฟิว
ฟิวเจอร์
แล้วมึงกลับบ้านไง
ยังไงต้องกลับสตูอยู่แล้วนี่
ต้องกลับสตูอยู่แล้ว
ไปด้วยกัน
อนันต์เป็ด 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 Yeah.